สวัสดีลูกค้านะคะ วันนี้นะคะอยู่กับมิ้นเช่นเดิมนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ สาขาหนึ่งนะคะ ซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวพามาดูนะคะรถในโซนของโซน บี หน้านะคะ ของบริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งนะคะ ที่อยู่อ่าจะเป็นรถเก๋งนะคะ โซนรถเก๋งใหญ่นะคะ ระดับผู้บริหารนะคะ แต่ว่าในแบรนด์ของ Honda Accord นั่นเองนะคะ มีทั้งสีขาว สีเทาดำนะคะ สีบรอนซ์นะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะคะ ปีทั้งเครื่องยนต์ที่เป็นไฮบริดแล้วก็เป็นเครื่องยนต์นะคะเบนซินมา สีขาวที่อยู่ตรงหน้าลูกค้าตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นตัว สองจุดศูนย์ นะคะไฮบริดนะคะของ Honda Accord นั่นเองนะคะ ใครที่สนใจนะคะอยากได้รถเครื่องยนต์ไฮบริดของ Honda นะคะ สามารถที่จะดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจนะคะ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าเนื่องจากว่าเป็นตัวไฮบริดนะคะ เป็นรถเก๋งนะคะของ Accord เนี่ย ตัวด้านหน้านะคะได้จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ทะเบียนเป็นเลขนี้นะคะ ลูกค้าผมว่าใคร สนใจเป็นคันนี้รุ่นนี้นะคะ สีขาวแบบนี้แคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ ดูลวดลายลายเส้นตัวสันเหลี่ยมของตัวรถนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ยังอยู่เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าล้อแม็กคันนี้นะคะ ได้เป็นเฉพาะรุ่นนะคะ เป็นแบบว่าทรงออกสปอร์ตนะคะมากขึ้นนะคะ ดูเป็น ล้อแม็ก โครเมียมนะคะห้าก้านนะคะ ตัวนี้ได้เป็น กระจกพับไฟฟ้านะคะ ลูกค้ากระจกพับไฟฟ้าแล้วก็ ที่จับด้ามอขอโทษค่ะ ที่เปิดประตูนะคะ ได้เป็นแบบ โครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นกุญแจ keyless ด้วยนะคะ ตรงนี้แสงอาจจะสว่างนิดนึงนะคะ คอนโซลด้านในลูกค้าคอนโซลด้านในตัวนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction มาให้เรียบร้อยหน้าจอกลางนะคะ แบบสัมผัสเลยนะ หน้าจอกลางแล้วก็คอนโซลตรงกลางนะคะ จะเป็นลวดลายลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ลูกค้า นี่ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าได้เป็นอ่า Honda Watch Lane Watch ตรงกระจกมุมด้านซ้ายมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้มีมาให้ด้วยนะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ภายในเบาะหนังสีดำนะคะ เล่นลวดลายลายเส้นนะคะ แสงอาจจะแบบส่องสะท้อนนิดนึงนะขออภัยนะคะ วันนี้ รถจอดอยู่ในโซนที่แบบว่าเป็นโซนที่อ่าหลังคา ไม่ได้มีอ่าหลังคามุ้งไว้นะคะ ตรงนี้ก็เลยจะมีแสงสว่างสะท้อนนิดนึงนะคะลูกค้าแต่ถ้าอยากดูตัวจริงนะคะ สามารถที่จะเดินทางเข้ามาดูได้นะคะที่เพชรยนต์นะคะนี่ลูกค้าตัวนี้นะได้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ Honda Accord สีขาวแบบนี้เลยนะคะ ทรงของตัวรถคันนี้เห็นไหมลูกค้ามีลวดลายลายเส้นนะคะ ตั้งแต่ตัวด้านข้างของตัวรถนะคะ มาถึงจนด้านด้านหลังนะคะ มุมด้านหลังของตัวรถนะ แล้วก็ตัวนี้นะ ไฟทับทิมของตัวรถด้านหลังเนี่ยจะเป็นไฟ อ่าเรียวๆแบบนี้นะคะ เป็นอ่าไฟทับทิมนะคะ ด้านหลังแล้วก็โลโก้ตัดด้วยของ Accord นั่นเองนะคะ ไฟยังดูใสๆกริบๆเลย ถ้าลูกค้าสังเกตดีๆนะคะ เหนือตรงโลโก้ของ Accord เนี่ยจะเป็นเหมือนสปอยเลอร์เล็กๆนะคะซึ่งทำให้ดูรถคันนี้ดูสปอร์ตนะคะ สปอร์ตมากขึ้นนะ ดูท้ายของตัว Accord นะคะ ดูทรงสปอร์ตมากขึ้นนะ นี่ด้านหลังนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามนะคะครีบฉลามด้านบนนะคะ เป็นแบบ shark fin สีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกเดิมๆนะคะ จากโรงงานของ Accord เลยนะ นี่ โลโก้ของ ไฮบริดนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ครบถ้วนนะ มา กระจกพับไฟฟ้านะคะ คันนี้มีมาให้นะคะ ครบถ้วนเลย ภายในนะคะของ Accord คันนี้นะคะ บอกเลยว่าหรูหราแน่นอนนะคะพวงมาลัย multifunction มาให้ นี่ ที่เปิด กุญแจนะคะ เป็นแบบ Smart Entry หรือว่าเป็น Push Start นะคะ มีไฟกระพริบกระพริบให้เห็นด้วยนะ เหมาะสำหรับที่แบบว่าขับขี่ในเวลากลางคืนนะคะ ลูกค้าหน้าจอกลางแบบสัมผัสนะคะด้านหน้ากว้างๆเลยนะนี่ระบบฟังทรงฟังก์ชันนะคะ จัดมาให้เต็มนะลูกค้าดิแผงด้านข้างของประตูนะคะ เป็นสีดำตัดด้วยลายไม้สีน้ำตาลนั่นเองนะ สนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ จัดฟรีดาวน์ไปเลยนะคันนี้ใครเครดิตดีนะคะ จัดฟรีดาวน์เลยนะ แล้วบอกเลยว่าตอนนี้นะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ที่เพชรยนต์ จัดอยู่นะคะ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้า ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเห็นไหมด้านหลังนะคะนี่ของมีม่านบังบังแดดนะคะ อัตโน แต่ว่าเป็นอัตโนมือนะคะ ลูกค้า ด้านหลังนะคะ ได้เป็นแอร์แยกส่วนมาให้แล้วนะ สามารถที่จะเสียบสาย ยู เอส บี ได้นะคะ สองตำแหน่งด้วยกันนะ สนใจคันนี้นะคะ แคปหน้าจอนะคะ เลขทะเบียนมาได้เลยนะ อีกหนึ่งคันนะ อีกหนึ่งคันนะคะ สี เทาดำคันนี้นะคะ ที่อยู่ตรงหน้าลูกค้านะคะ คันนี้เป็นตัว Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะ คันนี้ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ได้เป็นสีเทาดำนะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล สีเทาดำคันนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์ที่เล็กลงมาหน่อย แล้วก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ คันนี้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า ถ้าสนใจนะคะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะ คันนี้ผ่อนประมาณสัก อ่า หนึ่งหมื่น นะคะ กรณีที่ลูกค้าฟรีดาวน์นะคะนี่ โฉมด้านหน้าของเขาก็เป็นสไตล์แบบว่าทรงสปอร์ตของ Honda นั่นแหละนะคะ แต่ว่าดูถ้าให้ลูกค้าได้เปรียบเทียบดูนะคะ ก็คือจะต่างกับตัวที่เป็นตัวไฮบริดนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนี้นะลวดลายดีไซน์เขาจะยังเป็นยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะ ด้านหน้าจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็มีอ่าเป็นคิ้วโครเมียมมาให้นะคะ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยที่สำคัญตัวนี้เนี่ย ฟังก์ชันของเขาไม่ได้จะแบบว่ากักอะไรนะ ฟังก์ชันของเขานะคะเป็นกระจกพับไฟฟ้านี่ มาพร้อมกับ Honda Lane Watch เห็นไหมตรงนี้นะคะจะเป็น Honda Lane Watch กรณีที่แบบว่าลูกค้า เลี้ยวนะคะ กรณีที่แบบว่าในมุมที่เลี้ยวโค้งนะ ตัวนี้ก็จะทำให้เห็นหน้าจอนะคะ ให้เรามองเห็นรถที่อยู่ด้านข้างของทางด้านซ้ายมือนะนี่จะโชว์ที่หน้าจอ ตรงหน้าจอกลางเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ลูกค้าภายในเป็นเบาะหนังสีเบจนะ ถ้าเป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจ นี่ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีเบจกริบๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ แคปหน้าจอนะคะ หรือว่าพิมพ์เลขทะเบียนเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Honda Civic นะคะ สีเทาดำนะคะ แบบนี้เลย นี่ ไฟด้านท้ายของเขาเห็นไหมถ้าเป็นตัว Civic ไฟด้านท้ายเขาจะเป็นแบบตัว C เห็นไหมคะ ถ้าเป็นตัว Accord ไฟเขาจะเป็นตัวแบบว่าลีลีดูสปอร์ตนะ เรียบหรูสปอร์ตนะคะ นี่ความแตกต่างตัว Civic ก็จะดูแบบสปอร์ตดูอ่าวัยรุ่นขึ้นมานะคะ วัยรุ่นขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นวัยแบบว่าวัยรุ่นวัยนักเรียนนักศึกษานะคะ คันนี้นะคะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ สนใจคันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ ลูกค้าอีกหนึ่งคันนะคะ อีกหนึ่งคันของ Honda นะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ Honda Accord นะคะ เช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยลูกค้าจะได้เป็นตัวสีเทานะคะ สีเทาดำแบบนี้เลยนะ สีนี้สีสวยนะ ลูกค้า Honda Accord คันนี้สวยนะ เดี๋ยวพาดูนิดนึง คันนี้นะว่าตัวภายในของเขาเนี่ยได้อะไรบ้าง นี่ ตัวนี้เช่นกันนะ ตัวนี้ได้เป็นแบบว่า ภายในได้เป็นสีเบาะหนังสีเบจนะคะ ลูกนี้คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ภายในเรียบหรูนะคะ เรียบหรูเช่นเดียวกันนะ แต่ว่าอาจจะได้เป็นตัวสีเบจนะคะ ทั้งคันเลยนะ ด้านข้างจะเป็นแบบว่าลวดลายดีไซน์ของลายไม้สีน้ำตาลนะคะ แอร์แยกส่วนด้านหลังมาให้นะคะ เบาะด้านหลังมีที่พักแขนให้ด้วยนะ อ่า นะคะ ชอบสีเทาดำนะคะ จัดคันนี้นะ สีเทาดำนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ Honda Accord นะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ คันนี้ ชอบคันไหนนะคะ จัดคันนั้นนะคะ ลูกค้านะ อีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะได้เป็นสีบรอนเงินนะคะ ลูกค้านะ ตัวนี้ได้เป็นสีบรอนเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟด้านหน้าสวยๆกริบๆนะคะ ลวดลายลายเส้นของตัวรถนะคะ ทะเบียนนี้เลยนะ ใครสนใจนะคะ สีบรอนเงินนะคะของ Honda นะ นี่ ล้อแม็กเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ มีอ่าไฟ ด้านข้างซ้ายขวากระจกพับไฟฟ้ามีมาให้เช่นเดิมนะตัวนี้กระจกพับไฟฟ้านะคะ อ่ะตัวนี้นะจะได้เป็นเบาะ เบาะผ้านะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะเดินได้ตะเข็บด้วยสีน้ำตาลนะตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นของเขานะหน้าจอกลางนะคะแบบนี้เลยนะคะหน้าจอแบบสัมผัสมาให้นะคะแอร์แบ็กมีมาให้เลยนะคะ เนี่ยลวดลายลายเส้นตัวด้านหน้านะคะ ดีไซน์นะ สนใจนะคะคันนี้นะคะ แคปนะคะหน้าจอหรือว่าคอมเมนต์นะคะเข้ามาได้เลยนะภายในได้เป็นเบาะผ้าแต่ว่าก็ไม่ขี้เหร่นะดู อุปกรณ์นะคะการใช้งานค่อนข้างที่จะให้มาเยอะอยู่พอสมควรนะที่วางแขนด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะที่วางแก้วนะคะจัดมาให้เหมือนกันเลยนะ ตัวนี้นะคะได้เป็น Honda Civic นะคะตัวนี้เป็นตัว Civic E นะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะลูกค้าเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้นะคะเซ็นเซอร์ด้านหลังจัดมาให้เรียบร้อยนะ นี่ นะคะเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะจัดมาให้ครบถ้วนเลยนะวันนี้พาดู Honda นะคะล้วนๆเลยนะคะเผื่อว่าลูกค้าที่อยากได้นะคะ สาย Honda นะคะสามารถจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยบอกเลยว่า Honda ของเรามีให้ดูหลายรุ่นนะคะ หลายแบรนด์นะหลาย section นะคะเผื่อว่าลูกค้าสนใจไม่ว่าจะเป็นตัว Accord Civic นะคะตัวนี้เป็น Honda Civic นะคะ เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี นะราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าผ่อนสบายๆนะคะ เก้าพัน นะคันนี้ เก้าพัน หน่อยๆนะถ้าใครสนใจกรณีแบบฟรีดาวน์นะคะนี่ คันนี้เลยนะ มาพาให้ลูกค้าได้ชมแบบว่าหนึ่งคลิปนี้นะคะจัดเต็มไปด้วย สาวกของ Honda ทั้งนั้นเลยนะเผื่อว่าลูกค้ากำลังมองหารถเก๋งนะคะ ใน C segment ของอารถเก๋งใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็น Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี อี แอล นะคะ Honda Accord นะคะ สองจุดห้า อ่า สองจุดศูนย์ Hybrid นะคะสามารถที่จะอ่าคอมเมนต์หรือว่าทักเข้ามาได้เลยนะนี่สวยๆเลยนะคะ ใครสนใจนะคะรถนะคะที่มิ้นพาดูในวันนี้นะคะแคปหน้าจอได้เลยนะคะว่าจะเป็นทะเบียนรุ่นไหนคันไหนนะคะไม่ว่าจะเป็น Honda Accord นะคะเป็นตัว Hybrid นะคะหรือว่าเป็นตัวน้ำมันนะคะหรือว่าเป็นตัว Civic นะคะสามารถที่จะคอมเมนต์หรือสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าตามเบอร์ที่มิ้นให้ไว้นะคะศูนย์ แปด สองนะคะสี่ หก เก้านะคะสอง สี่ เก้า หกนะคะสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะคะหรืออยากดูรุ่นไหนที่ไม่ได้ลงไว้ให้นะคะหรือว่าเห็นในคลิปนะคะสามารถที่จะ ทัก inbox หรือคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะสนใจนะคะดูรถได้ทุกรุ่นสามารถทดลองขับได้ทุกคันเช่นเดิมนะบริษัทเพชรยนต์นะคะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะคะเปิดให้บริการทุกวันนะสนใจทุกรุ่นติดต่อมิ้นนะคะแล้วก็ช่วงท้ายนี้ฝากลูกค้านะคะกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกดไลค์กดติดตามนะคะเพิ่มช่องทางในการติดต่อไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมิ้นลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ